จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ๊ะ เย็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ เป็นแนวทางของวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะเราก็มาเบิ่งรายงานผลจ้ะของหุ้นไทยเย็นวันศุกร์ที่แปดตุลาก่อนเนาะจ้ะว่าจากที่เราให้ไปนี่ผลออกจังไดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้าจ้ะผลที่ออกมาบนออกหนึ่งสี่หนึ่งจ้ะล่างออกหกเก้า เฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเก้าจ้ะออกหกเก้าเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับหุ้นไทยเย็นวันศุกร์ที่แปดตุลาเนาะจ้ะก็ดีใจนำจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนี่ยจ้ะสำหรับแนวทางเนาะจ้ะของหุ้นไทยเย็น วันจันทร์ที่สิบเอ็ดตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ เฮากะไปเบิ่งแนวทางกันจ้ะกะไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ กะให้เด่นเก้า กับ เด่นศูนย์จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์ วิ่งรูดก็ให้เก้ากับศูนย์ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่จ้ะ เฮากลับไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้แนวทาง ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับหุ้นเนาะจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้จ้ะเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้เนาะจ้ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า